ช่วง GP Race Access สนับสนุนโดย น้ำมันเครื่อง Idemitsu เทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่น การแข่งรถยนต์มาราธอนหรือ Endurance คือบททดสอบที่โหดที่สุดของทั้งคนขับและเครื่องยนต์ แต่รู้หรือไม่ว่าเบื้องหลังชัยชนะ และการขับผ่านเส้นชัยของรถแข่งแต่ละคัน ในศึก Idemitsu RAAT Thailand Endurance 2025 ยังมีความสวยงามของเหล่านักแข่งสาว ที่มาพร้อมกับความเร็วในสนาม ชนิดที่ไม่เป็นรองนักแข่งชายเลยทีเดียว โดยหากนึกถึงนักแข่งสาวระดับแถวหน้าของไทยนะครับ แน่นอนว่าชื่อของมะปรางอลิสาขุนแขวง ดาราและนักแสดงสาว คือหนึ่งในรายชื่อนักแข่งหญิงลำดับต้นๆของไทยชั่วโมงนี้ หลังเธอทุ่มเทให้กับทีมแข่งของตัวเอง รวมไปถึงได้ร่วมทีม M Motorsport ลงแข่งพร้อมคว้าชัย Endurance ในฤดูกาลนี้ ขณะที่อีกหนึ่งนักซิ่งสาว ที่ต้องมีชื่อของเธอติด leaderboard ในทุกรายการ คือสาวแคทณัฐนิต ลีวัฒนาวรากุล แห่ง YK Motorsport ที่ควงคู่หวานใจ ภาสลิดพรหมสมบัตินำรถแข่งชิงชัยในทุกสนามแข่งขัน แต่นอกเหนือจากสองสาวนี้แล้วครับ ยังมีนักแข่งหญิงที่พวกเธอไม่ได้มาเล่น ๆ แต่อย่างใด เริ่มจากแจมมี่ ปารีนาสุภัทาดารัตน์นักขับจาก TKF Racing หนึ่งในอินฟลูเอนเซอร์สาวแนวหน้าวงการรถยนต์ชั่วโมงนี้ครับ ซึ่งเธอมีดีกรีถึงแชมป์ Idemitsu RAAT Thailand Endurance รุ่น Super NZ มาแล้ว
ก็รู้สึกว่าทำให้ตัวเองเนี่ยได้พัฒนาไปได้ไวขึ้น เพราะว่าเรารู้ว่าเราขับเนี่ยเราสามารถมองคนอื่นได้ที่ไม่ใช่มีแต่ผู้หญิงเรามีผู้ชายในนั้นด้วย ก็รู้สึกสนุกดีบางทีเขาขับเก่งกว่าเราเขาอะไรแบบขับได้ดีกว่าเราก็ทำให้เราเนี่ยพยายามอยากจะพัฒนาให้ขับให้ได้ดีเท่าเขาค่ะ
ต่อกันที่นักธุรกิจสาวสวยแห่งการาด 48 ครับ เมดี้เมวดีเนตรายน นักแข่งสาวที่ตามติดหวานใจอภิวิทย์เนตรายนครับ ลงแข่งในรายการ Idemitsu Super Turbo และจับคู่กันลงแข่งในรายการ Support Race ของรายการ Endurance ครับ ในรุ่น Club 90 ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งสีสันของสนามแข่งปีนี้เลยทีเดียวล่ะครับ
เป็นคนที่รักรถ เป็นผู้หญิงที่ชอบรถ แล้วก็รักรถแข่งชอบความท้าทายอยู่แล้ว ทีเนี้ยไปดูรถแข่งที่สนามพีระ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากมีรถแข่งเป็นของตัวเองอ่ะต้องทำยังไง ก็ไปที่โชว์รูมค่ะ แล้วก็ไปถอยรถป้ายแดงมาคันหนึ่งรู้สึกสนุกค่ะ แล้วก็รู้สึกเป็นอะไรที่ท้าทาย คิดว่า ผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะในความสามารถอ่ะไม่ได้ต่างกัน มันอาจจะต่างกันที่สไตล์การขับ หรือว่าการใช้แรง แต่ว่าถ้าเราฝึกฝนเรามีใจรัก เชื่อว่าผู้หญิงก็ทำได้ค่ะ แล้วก็มีความสามารถไม่แพ้ผู้ชายเลย
และปิดท้ายที่น้องข้าวฟ่างครับปิยวดีพฤทธิสาร เธอคือพี่สาวแท้ๆของข้าวกล้อง จากกรีพัฒน์พฤทธิสาร นักบิดดาวรุ่งจากอิเดมิสึฮอนด้าทีมคริสต์มาสนั่นเอง โดยข้าวฟ่างปิยวดีครับปีนี้เธอลงแข่งทุกรายการในประเทศ ขับรถมาแล้วแทบจะทุกยี่ห้อ โดยในรายการ Idemitsu RAAT Endurance จับคู่มือเก๋าเอกรัตน์ดิเจริญ ต่อกรกับเหล่านักแข่งหัวแถวในรุ่น D2 Touring Car ได้อย่างไม่เป็นรองเลยทีเดียวล่ะครับ
เริ่มจากตามไปดูพ่อแข่งตั้งแต่เด็กเลยค่ะ แล้วก็เห็นพ่อแข่ง ก็อยากแข่งมาตั้งแต่เด็กพ่อก็ให้น้องแข่งก็เลย ลองขอพ่อแข่งดูบ้างค่ะ ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายมันไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ ถ้า เหมือนเรามีความพยายามมากพอร่างกายเราแข็งแรงพอแล้วก็สามารถสู้ผู้ชายได้ค่ะ
งานนี้ศึก Idemitsu RAAT Endurance ผ่านพ้นไปแล้วนะครับ แต่แฟนความเร็วสายอึด ยังมีนัดกับการแข่งขันรายการใหญ่ Idemitsu Super Endurance 2025 ที่ปีนี้จะแข่งขันกันถึง 12 ชั่วโมง ซึ่งแฟนความเร็วสามารถกลับมาเจอพวกเธอได้อีกครั้งนะครับ ที่บุรีรัมย์ในช่วง 18-20 ธันวาคมนี้ครับ